สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบรรยากาศพี่น้องกำลังลุ้นสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อจะ แตกแน่สำหรับ ที่เพิ่นให้แนวทางกับทางทีมงานเขามา
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
อันเลขท้ายสามตัวอยู่นะคะตอนนี้
เลขที่ออก
เจ็ดสี่สองไปหน้าสามแล้วนะหน้า
แปดแปดหนึ่งแปด
โอ้ แปดแปดหนึ่งพี่น้อง
แปดหนึ่งฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกแปดแปดหนึ่ง
อืม เอาไปแล้วท้ายสามตัว อ่าขอให้เฮงขอให้ปังนะคะใครที่ติดตามทีมงานมหาเฮงเจี๊ยบหนึ่งหกห้า Channel
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นใหม่
ใกล้แล้วใกล้เลขท้ายสองตัวแล้ว
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักใดออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
อืม ของใครจะเข้ามั่งลุ้นไปน้ำกันพี่น้องนะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
อ่าทักทาย เอฟ ซีช่วง
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สี่และหลักที่หก
บ่ายๆเย็นๆหลัง อ่ารุ้นไปด้วยกัน อ่าเดี๋ยวท้ายคลิปแอดเจี๊ยบจะสรุปให้นะ
ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
ท้ายคลิป อ่ามีใครเข้าบ้างพี่น้องเด้อ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
เขาบ่เขาห้องก็ตามต่อพี่น้องเพราะว่าเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ อ้าวเมื่อกี้นี่แปดแปดหนึ่งเหรอ เมื่อกี้นี้แปดแปดหนึ่งสามตัว อ่าสามตัวมาครบแล้ว จะเขียนให้ เอฟ ซี นะ ไปจะมั่ง
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก
ท้ายสามตัวมาแล้ว <laughs> ผลออก
สามสามเก้า
โอ
สาม้สามเก้าฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกสามสามเก้า
ตัวเลข เลขห้า สิบหก ธันวา หกเจ็ด
รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งนะคะ
อ้าวสองตัวล่างจะมาแล้ว
ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งมีเงินรางวัลรางวัลละ
ห้ามกระพริบตา
สองพัน บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่และหลักที่ห้าออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
มาแล้ว
ผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะหลักหน่วยเป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยคุณเจริญชัยน้อยโสภา
ใจดีๆไว้พี่น้อง มันหมุนอยู่ เดือนไปรวด
ผู้อำนวยการส่วนงานวินัยกองการเจ้าหน้าที่ค่ะและหลักสิบนะคะคือรองศาสตราจารย์ดรนันทิยาดวงภูมิเมธผู้อำนวยการสถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชียมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
อ่ะมาแล้วมาแล้ว
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
อืม มาแล้ว หมุนแล้วพี่น้องหมุนแล้ว อ่า
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขที่ออก สอง หนึ่ง
สองหนึ่ง
สอง
โอ้โห
หนึ่งฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขที่ออกสองหนึ่ง
ปาดปูขู่ขัน พันฝันหนึ่งสองพี่น้องล่าง ปูขู่ขันที่แน่ๆน่ะแค่พี่เจี๊ยบเห็นน่ะ
รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวและรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วค่ะวันหมายเลขเป็นลำดับแรกค่ะ
ปาด สองหนึ่งปูขู่ขัน ปูขู่ขันพี่น้องปาดเข่าขัดเข่าเนี่ยสำหรับล่างแล้วก็พุ่มหน้าพี่น้องพุ่มหน้านะพุ่มหน้าก็เข้านะ แต่ว่าเดี๋ยวจะสรุปให้ภูมิหน้านี่เพิ่นให้ ภูมิหน้า เพิ่นให้สองหนึ่งสี่
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักพันนะคะท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
นะ ภูมิหน้า ภูมิหน้า
ได้
น้องไผ่
หมายเลขห้า
น้องไผ่นี่แปดสองหนึ่งเลยนะ
กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบเป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
จากเป็นสับเปลือเนี่ย นะ ภูมิหน้าพี่น้องภูมิหน้า
คุณเจริญชัยน้อยโสภาผู้อำนวยการส่วนงานวินัยกองการเจ้าหน้าที่จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
นี่ สองหนึ่ง เต็มเต็มล่างนะ อ่าแล้วก็มีน้องไผ่แอดมินเจี๊ยบจำได้ว่าเพิ่นให้แปดสองหนึ่งอยู่แล้ว น้องไผ่เนี่ยนะเปิดตัวกับทีมงานมหาเฮง แล้วจะยังไม่ได้ดูหมดนะคะนี่แต่ที่แน่ๆ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักสิบนะคะ
ปูผูกขันวันนั้นปูนี่มิตรว่าออกโอ้
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
นี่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 น้องไผ่ซับปะเลอ
ได้หมายเลขสอง
เพิ่นให้แปดสองหนึ่งน้องไผ่
กรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่นเป็นผู้แทนสื่อมวลชนคุณแบงค์กฤษฎีนะคะพิธีกรและนักแสดง
พี่น้อง น้องไผ่ เป็นซับปะเลอ นะเดี๋ยวเดี๋ยวจะดูให้
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลัก
มีใครเข้ามั่ง เอาลุ้นกันไปก่อนนะเดี๋ยวท้ายคลิปจะสรุปให้นะคะ พี่น้องเอ้ย เต็มเต็ม
รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขที่ออก
เห็นเลยค่ะ
ศูนย์เก้าเจ็ดแปดหกสาม
แปดหกสาม
เก้าเจ็ด
โอ้ยตัวเก่าอีกพี่น้องเอ้ยตัวเก่าอีกแปดหกสาม
แปดหกสาม ฟังครั้งนะคะรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกธัน
อ่ะมีใครเข้ามั่งนะ หกสามนี่นี่จะเป็นเสี้ยนฟ้าปีนพี่น้องเสี้ยนฟ้าปีนนะหกสาม เสี้ยนฟ้าปีนพี่น้อง นะหกสาม ออกแปดหกสามเนาะ โอ้เซียน ฟ้าปีนนะ อ่าติดตามไปน้ำกันพี่น้อง เออแปดหกสามอ่ะซิกไปเรื่อยๆแปดหกสามนะคะ เออ เดี๋ยวแอดมินเจี๊ยบจะดูให้ แปดหกสามนะคะ อ่ะ ปูบุญมีนะปูบุญมีเข้าอะไรพี่น้องสูตรอันนี้เด้อพี่น้องเด้อเข้าสองหนึ่งเต็มเต็มนะปูบุญมีนะคะปูบุญมีนะเข้าสองหนึ่งเด้อพี่น้องเข้าล่างนะ เข้าล่างแล้วก็หกสามบนนะทั้งบนทั้งล่างนะปูบุญมีนะปูบุญมีทั้งหกสามทั้งสองหนึ่งพี่น้องนะปูบุญมีนะสองหนึ่งหกสามนะ อ่าปูบุญมี อันนี้สามเสียนหมดพี่น้องนะสามเสียนเพิ่นหกสามแล้วก็สองหนึ่งนะคะอ่า หกสามกับสองหนึ่งพี่น้องปูบุญมีพี่น้องปูบุญมีนะ ภูมินา ภูมินาเข้าออกอ่ะ สองหนึ่งนะเข้าสองหนึ่งเด้อภูมินาพี่น้องเข้าสองหนึ่งพี่น้องภูมินานะเข้าสองหนึ่งภูมินานะ เอารอติดตามเพิ่นจะทำพิธีขอมือไรนะสำหรับภูมินา อ่านะ เดี๋ยวจะเปิดไปดูเรื่อยๆนะคะเซียนฟ้าปิ้นนะคะหกสามเซียนฟ้าปิ้นมีทุกแคนพี่น้องหกสาม <laughs> เซียนฟ้าปิ้นนะ อ่า เซียนฟ้าปิ้น อ่า พ่อนั้นให้ห้าสามอู้สิวเสียพี่น้องนั่นมันคือแต้มหนึ่งห้องงดห้องงดนี่ก็เหมือนกันเห็นบ่ มีหกศูนย์หกมีหกมีสามสามสามแปดห้องงดใกล้เคียงมากนะ หกสามแปดแปดหกสาม หมอดูตาทิพย์พี่น้องอย่าเพิ่นแตกสามตัวเพิ่นให้หกแปดพร้อมพี่น้องแต่ว่าเพิ่นจับหกสามหนึ่งนี่ หมอดูตาทิพย์นะนี่หมอดูตาทิพย์เด้อพี่น้องเด้อ หมอดูตาทิพย์นะเข้าที่หกสาม จะเป็นแตกสามตัวนี่หกแปดก็มีเป็นจับขสันแตกสามตัวนะ แต่ว่าที่แน่ก็เข้าอยู่แล้วหกสามนะหมอดูพ่อหมอดูตาทิพย์นะพี่น้องเด้อ นะรอติดตามไว้นะสำหรับพ่อหมอดูตาทิพย์ อ่าอันนี้ให้ล่างขึ้นบนให้ล่างขึ้นบน นะหกสามเส้นระย่องพี่น้องอ่านะคะให้ล่างขึ้นบน เอาติดตามไปน้ำกันนะ อ่า เออ ของใคร บางบางทีก็อาจจะดูไม่หมดพี่น้องนะบางทีก็อาจจะดูไม่หมด นี่นี่น้องไผ่นี่พี่น้องน่าติดตามมากเป็นเด็กนะเป็นเด็กเพิ่นเขาเพิ่นเขาสองหนึ่งพี่น้องนี่นี่ น้องไผ่นะคะ น้องไผ่เขาติดสองหนึ่งนี่ แปดสองหนึ่งนี่นะเข้าไปที่สองหนึ่งนะน้องไผ่ เป็นเด็กนะน่าติดตามมากนะน่าติดตามมากสำหรับน้องไผ่เลยพี่น้องเด้อ นะคะ อ่าไปต่อ อ๋อบอกไปแล้ว ปูสุยก็สุยนี้พี่น้องให้เก้าสามออกหกสามปูสุย แนวทางบหลายนะแนวทางไม่เยอะสุยอีหลี ปูสุย นะให้เก้าสามออกหกสาม อืม พ่อเพชรไก่ย่างก็จับจับสลับ สองห้าสองห้าหนึ่ง นะถ้าเป็นจับห้าสองหนึ่งก็จะโดนนะพ่อเพชรไก่ย่าง มีใครอีกมีใครอีก นะ ที่แน่ๆพี่น้องเต็มเต็มค่ะ ปูคูขัน <laughs> ฟันล่างหนึ่งสองออกสองหนึ่งนะคะออกสองหนึ่ง ปูคูขันนะพี่น้องนะ <laughs> นะ เต็มเต็มเลยพี่น้อง อ่า นะคะ เต็มเต็มเลยนะคะ อ่ะก็รอติดตามไปด้วยกันนะคะใครมีโชคมีหมานก็ยินดีนำเด้อพี่น้องเด้อใครที่ยังไม่มีก็ติดตามไปนำกันเรื่อยๆพี่น้องเพราะว่ามันเป็นแนวทางใครชอบตัวไหนนะคะใครชอบคู่ไหนก็คอยติดตามเอาน้ำทีมช่องแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี เฮาหลายๆสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมรับฟังนะคะ หนึ่งสองนะคะสองหนึ่งเฮงปังรวยจริงๆนะคะสำหรับปูขุขันอ่ะสำหรับคลิปนี้นะเป็นบรรยากาศรุ่นให้ เอฟ ซี เฮาเฮงๆปังๆนำกันสวัสดีค่ะเจอกันใหม่นะคะสำหรับแนวทางวันที่ต้องเป็นวันที่สองเนาะสองมกราคมแล้วพี่น้อง นะสำหรับ คลิปนี้สวัสดีค่ะ